ฟุตวิดีโอสวยๆ ถ่ายแบบเท่ๆ แค่สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฟุตทั้งหมดจาก iPhone สิบสอง ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่าเราจะนำสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือของเราเนี่ยมาถ่ายวิดีโอ product นะครับ ให้มันดูสวยดูแพง ดูเหมือนกับใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลยนะครับ ก็ปัจจัยหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้วิดีโอที่ดูเป็นมือโปรโดยใช้แค่สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ่ายนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนของเรานะครับ หนึ่งสิ่งเลยที่ผมเน้นมากๆ คือเรื่องของแสงสวยนะครับ ถ้าเกิดแสงสวยเนี่ยถ่ายด้วยกล้องอะไรนะครับ แน่นอนเลยว่ามันสวยแน่นอนนะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงต้องจัดไฟสตูดิโอล่ะครับทำไมเราถึงจะใช้แสงธรรมชาติไม่ได้ จริงๆแล้วสามารถที่จะใช้แสงธรรมชาติได้นะครับ แสงที่ลอดหน้าต่างมาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะใช้แสงเหล่านั้นได้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำงานได้แบบเต็มๆ สมมุติว่าเรามี product รอที่จะถ่ายเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับ ถ้าเราหวังพึ่งแสงธรรมชาติแบบแสงเช้าลอดออกมา เราใช้เวลาถ่ายประมาณตัวหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย แสงเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ พอแสงเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มถ่ายที่ไม่ได้แสงเดิมแล้ว พอไม่ได้แสงเดิมเราก็ต้องรอวันถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไฟสตูดิโอหรือว่าไฟต่อเนื่องเนี้ย ตอนนี้นะครับเขานิยมที่จะนำมาถ่ายทั้งวิดีโอ แล้วก็ทั้งภาพนิ่งนะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นไฟสตูดิโอมาจัดแสงเพื่อจะถ่ายตัววิดีโอ product ของเรานะครับ ด้วยสมาร์ทโฟน เพื่อทำให้เราสามารถที่จะ run งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกมืดค่ำแค่ไหนนะครับ เราไปทำธุระอะไรมากลับมาถึงปุ๊บงานเร่งด่วน เราสามารถที่จะเปิดไฟจัดแสงแล้วก็ถ่าย product ของเราได้เลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครมีงบประมาณไหนงบไม่แพงมากนะครับ เราก็สามารถที่จะหาซื้อไฟธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นไฟดวงใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ไฟที่ เหมาะกับงบประมาณของเราก็ได้นะอ่ะอันนี้นะครับผมจะจัดไฟนะครับทะแยงลงมา สี่สิบห้า องศา ผมจะถ่ายที่มุมโต๊ะตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้เห็นตัว product ของเราที่มันเป็นสีดำแบบนี้ ผมอยากได้แนวที่เป็นสีดำทั้งฉากเลย แล้วตัดด้วยแสงไฟนะครับ ตัดด้วย rim light ของไฟสีขาวตรงนี้นะครับ ทำให้ตัว product กับพื้นหลังเนี่ยมันดูกลมกลืน แต่ว่า มีการแยก layer นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้แสงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายวิดีโอ product นะครับ ผมจะเข้าไปตั้งค่าตัวกล้องของสมาร์ทโฟนของเราก่อนนะครับการตั้งค่านะครับของแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นของ iPhone ที่ผมนำมาถ่ายในวันนี้เราสามารถที่จะกดด้านมุมบนได้นะครับ ให้เป็นแบบ เอช ดี ก็ได้นะครับ เอช ดี หกสิบ เฟรม หรือว่าจะเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมก็ได้ หรือว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ สามสิบ ก็ได้ หกสิบ ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายไปเพื่อถ่ายเป็นแบบวิดีโอธรรมดานะครับ ก็ใช้เป็น ยี่สิบสี่ หรือว่า สามสิบ ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ถ่ายเป็น หกสิบ ดีกว่านะครับ เผื่อไว้เผื่อเราต้องการที่จะนำไปดึง slow สัก สอง เท่านะครับ เพื่อให้ได้ movement ที่มันแบบ smooth smooth นะครับ เราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลย เมื่อเราตั้งค่าตัวกล้องได้แล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะถ่ายแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเราจะดึงความสนใจของคนดูนะครับ ด้วยการเพิ่ม movement ให้กับตัววิดีโอนะครับ ถ้าเกิดวิดีโอของเราเนี่ยไม่มีเอ่อ movement เลย อยู่กับที่นิ่งๆเฉยๆ หรือว่าถ่ายแบบเก่าแบบทิวขึ้นทิวลง แพนซ้ายแพนขวาอย่างเงี้ย มันก็จะดูน่าเบื่อดูเก่าเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้คือวิดีโอแบบนิ่งๆเลยครับ มันแทบไม่มี movement ในการขยับเลยเห็นไหม พอมันไม่มี movement ในการขยับเนี่ย มันก็รู้สึกแบบเฉยๆมากเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น movement แบบเก่า แบบนี้นะครับ ทิวขึ้นทิวลงแบบนี้ อ่า หรือว่าแพนซ้ายแพนขวาอย่างนี้ มันก็จะดูแบบธรรมดาไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่ม movement ให้กับตัววิดีโอหรือว่าตัว product ของเราเนี่ย ให้มันดูน่าสนใจแล้วก็ดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะครับ โดยการเป็น dolly เข้าออกแบบนี้ทำให้มันเหมือนกับการซูม แต่ว่าเราไม่ได้ซูม เราจะ dolly เข้าไปนะครับ แล้วก็ dolly แบบซ้ายขวา หรือว่าจะถ่ายเป็นมุมบนแบบควงสว่านแบบหมุนแบบนี้นะครับ เราจะใช้ movement พวกนี้มาใช้กับงานวิดีโอของเรา เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ผมทำได้ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้มุมที่หลากหลายแล้วเนี่ย ถ้าอยากหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือเราต้องจัดตัว Prop ให้กับตัว product ของเรานิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ product ตัวนี้นะครับ มันเป็น ไมค์ Wireless ใช่ไหมเราก็จะเอาตัว product ตัวนี้ไปใส่เข้ากับตัวกล้องนะครับ เรียงๆกันไว้นะครับ แล้วก็เปิดตัวเครื่องนิดนึง ผมก็จัด prop ให้เขานะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นโฟมตัวนี้ชิ่งไฟจากตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันดูมืดๆไปนิดนึงนะอ่ะพอเราได้แล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มถ่ายนะ อันนี้ก็จะมี prop เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องนะครับว่าไอ้ product ตัวนี้มันใช้งานอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ เราก็ถ่ายไปเลย กี่มุมกี่มุมนะครับ เราก็ถ่ายไปเลย นอกจากการจัด prop ให้ตัว product ของเราแล้วนะครับ การถ่ายมุมที่หลากหลายมุมเนี่ยก็ถือว่าจำเป็นนะครับ คือเราจะถ่ายแต่มุมเดิมๆเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อสำหรับตัว product ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราถ่ายให้หมดทุกมุมเลยครับ ตัว product ของเราเนี่ยมีอะไรนะครับ มุมไหนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้วิธีการถ่ายหลากหลายมุมเพื่อมาปะติดปะต่อเรื่องนะครับทำให้มันดูหลากหลายมากขึ้น อย่างเช่นตัวเนี้ย มีรูเสียบขนาดไหนยังไงนะครับ ตัว hub charge ของเขาเนี่ยเป็นยังไง เราก็เล่าเรื่องไปเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิดีโอทั้งหมดที่เราได้มานะครับธีมที่เราต้องการเนี่ยคือโอเคมากๆแล้ว คืออยากได้เป็นสีดำตัดด้วยเงาของสีขาวนะครับ พอฟุตที่ได้มาเนี่ยเต็มเลยครับ คราวนี้เราก็นำสามารถนำฟุตตัวเนี้ยไปตัดต่อได้เลยนะครับ ถือว่าได้ตามที่เราอยากได้เลย อันนี้ใช้ไฟดวงเดียว แล้วก็แสงที่สะท้อนมาเนี่ยใช้เป็นตัวโฟมสีขาวนะครับ เพื่อชิ่งไฟมา คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อไฟ สองสาม ดวงนะครับ การจัดไฟถ่าย product ด้วยสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถือว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ product ด้วยสมาร์ทโฟนของเรานะครับ โดยการใช้แค่ไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็วิธีหลักๆที่ผมได้บอกไปนะครับ รับรองว่าได้วิดีโอ product ด้วยสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยที่ดูเป็นมือโปรแน่ๆเลยครับ ก็คลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ